คนปีชวดนะครับในปีนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องความวุ่นวายต่างๆมีเกณฑ์ที่จะได้เจรจานะครับเจรจาการพูดคุยการต่อรองนะครับอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจ เรื่องของเอ่อสิ่งที่เราได้ดีลไว้นะครับเป็นโปรเจกต์อะไรต่างๆมีโอกาสที่จะได้ดีลงานนั้นนะครับแล้วก็ให้ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับอารมณ์อาจจะมีเรื่องของอารมณ์โกรธใช้อารมณ์ในการ ตัดสินใจใช้อารมณ์ในการพูดจาเจรจาต่างๆอาจจะมีปัญหาได้ และในปีนี้เองนะครับคุณจะต้องทำงานอย่างเหนื่อยนะครับเหนื่อยหนักมากพอสมควรเลยนะครับแต่การทำงานของคุณนี้จะเหนื่อยเหนื่อยเพื่อครอบครัวนะครับให้อดทนไว้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ อ่าระมัดระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่กำลัง ดูเรื่องของการทำงานเราอยู่นะครับอาจจะมองดูห่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการทำงานก็ขอให้คุณเนี่ยทำงานอย่างระมัดระวังนะครับตั้งใจทำงานให้ดีๆนะครับ เป็นที่จับตามองของผู้หลักผู้ใหญ่ ในเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีนะครับอาจจะมีคู่แข่งในที่ทำงานหรือคู่แข่งของธุรกิจต่างๆนะครับก็ เราเองจะต้อง พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างไรแล้วคุณก็จะผ่านไปได้นะครับเพราะว่าคุณเองก็เป็นคนที่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับเป็นคนเก่งนะครับเป็นคนเก่งสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับ เรื่องไหนๆเราก็สามารถฟันฝ่าไปได้นะครับก็ขอให้คุณนะครับ จงมีสติแล้วก็มีความตั้งมั่นนะครับในเป้าหมายที่เราจะไปนะครับ และคุณเองก็มีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่จะเริ่มนะครับในการทำงานนะครับในการทำโปรเจกต์นะครับในปีนี้ด้วยแต่มันก็จะมีความ อุปสรรคเข้ามาบ้างนะครับ แต่อย่างไรแล้วมันก็จะสำเร็จนะครับมีเงินก้อนเข้ามามีโอกาสจะได้เงินซื้อขายบ้านและที่ดินต่างๆนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับก็ยังไงแล้วก็ขอให้คุณดูหุ้นส่วนดีๆนะครับ ระมัดระวังเรื่องของการหักหลังกันด้วยนะครับ กับ หุ้นส่วนของเรานะครับก็ให้พิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองดูพินิจพิจารณาอย่างเป็นระบบระเบียบ